วันนี้นะครับผมจะเปิดคลิปแนวใหม่ของผมนั่นก็คือคลิปแกล้งเพื่อนนะครับไปดูกัน สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ครับมาอยู่กับ Newer Gamer นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผม เราจะมาแกล้งแกล้งกอนนี่กันครับ ใช่ครับวันนี้ครับกอนนี่เขาเขาจะเล่น Survival ครับ ซึ่งผมก็บังคับเขาเองแหละ <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละแต่เขาไม่รู้ว่าผมแกล้งผมจะแกล้งเขา นะครับ อ่ะเดี๋ยวเขาก็คงได้เห็นในช่องผมนี่แหละ นะ ซึ่งนะครับวันนี้เออปีมุมมองแบบไม่ได้นะครับ เพราะว่าใช้ยาล่องหนอยู่ด้วยแหละ นะแล้วก็เออเมื่อกี้ก็นี่อยู่แถวนี้เลยหายไปไหนแล้ว โอเค ซึ่งวันนี้เราลง add-on New Tan Mutant มาด้วย นี่ <laughs> เอามาแกล้ง นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก่อนนี่ก็ ไม่รู้ไอ้รู้สิไอ้ใช่แล้วมองก่อนนี่มาก่อนนี่มา เดี๋ยวแอบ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  พูดผิดพูดผิด อันนี้ผมก็เพิ่งรู้กันนี่เขาลง add-on ด้วย อ่ะเออ เอาไงดี อ่ะมาเริ่มแกล้งกันเลยดีกว่า ขั้นที่หนึ่ง อ่า เอาของไปฝากหน่อยดีกว่า โอเคเอาของ ไปฝากกันนี่ ซึ่งคืออยู่คนละห้องกันนะครับกันนี่ไม่เห็นผม แล้วก็ไม่รู้เลยว่าผมแกล้ง ไหนดูสิ อืม อันนี้ไปนู่นละ แอบก่อนแอบก่อน ชึบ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  อึ๊บโอเควางไข่ไว้ อ่าสถานะล่องหนจะหมด โอเคปลาใหม่แล้ว ปลาใหม่เรียบร้อย บัดนี้ เขากำลัง เขากำลังตัดต้นไม้อย่างสนุกสนานโดยไม่รู้เลยว่ามีไข่ creeper ข้างบนหัว ฮะ แล้วก็ได้เวลาไล่ต้อนเขาแล้ว โอเคอู้ error ให้ดูปฏิกิริยาสิ อ้าวตายแล้ว แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอเนี่ย แล้วก็นี่ไหนอ๋ออยู่ตรงนั้น โอเคโอเคโอเค อืมแล้วก็เอายาล่องหนเอ๊ะใช้อันนี้ดีกว่าเพราะว่านี่มัน เนี่ยหกนาที เมื่อกี้ใช้สองนาที ก่อนนี้นายรู้อะไรหรือเปล่า ก่อนนี้ <laughs> ก่อนนี้ท่าน creeper สองตัวไล่ ครับ ต่อไปอะไรดี อ่า อะไรดีนะ อ่า รู้สึกว่าจะมี อืม อ่ะ ช่วยกอนนี่หน่อยดีกว่า อืม วาง เนลเทนสโนโกเลม อ๋อเออให้อยู่ เออกอนนี่หายไปไหนละ เฮ้ยใต้น้ำเหรอ โอเค ช่วยช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยเขาก่อน ช่วยเขาก่อน อ๋อกอนนี่ไปอยู่ฝั่งโน้นแล้ว อ่าเป็นการช่วยที่ดี อ้าวตายเลยเหรอ งั้นขอไม้ที่เขามีแล้วกัน อืม อ่าก้อนนี้หายไปไหนแล้วอ่า ก้อนนี้แบบนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคแล้วก็ <laughs> โอ้ สงสารชีวิตกอนนี่ สงสารชีวิตกอนนี่จัง อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยกอนนี่นิดนึง อ่ะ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 ช่วยช่วยช่วยปึ๊บ จัดการมัน กอนนี่คงงงน่าดูแหละมันเกิดเรื่องนี้ได้ยังไง ฮะ การต่อสู้อย่างเมามัน หนีไปสิ กันดีพุ่งมาทำไม ตายสิหนีไปทางหนึ่งสิก่อนนี้ เข้าใจไหมเนี่ย ไม่ได้ยินหรอก แล้วจะพูดเพื่อโอแหลกแหลก เออเอาไงดี ครับ คิว เอส อี ก่อนแล้วกัน ครับวันนี้ใครชอบทำให้เพียงคำสั่งได้ นะครับ Q S E ฟับลาก่อน ก่อนนี้เดท <laughs> โอเคช่วยแล้วนะ โอ้โหมีเวลมีเวลด้วยก่อนนี้มีเวล อ่าครั้งนี้เอาอะไรดี อ่าเอาเป็นเอาอันนี้กันเดี๋ยวก่อนนี้เห็น ตีอ่า ท่านี้ก็จะ ฮะ เฮ้ยสถานะขนโพดตายแล้วตายแล้ว โอเคโอเคโอเคไปต่อได้ อ่า โอเค เดี๋ยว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  นี่นี่นี่ช่วย ทำให้กอนนี่ดีใจในการปล่อยผึ้งสามตัวทำเหมือนว่ามีรังผึ้งอยู่แถวนี้ โอเค รู้สึกว่ากอนนี่จะเห็นผึ้ง แล้วก็รู้สึกว่าคงจะไม่เคย โดนตีอย่างนี้มาก่อน ใครตีอะกอนนี่ ใครตีอะกอนนี่ ใครตีนาย กอนนี่ใครตีนาย ฉันช่วยฆ่าแกะให้ นี่เสกให้กอนนี่หายไปจากโลก ฮะ โอ้คือปลาผิดอะเอาไงดี อ๋อรู้แล้ว อ่า โหคำสั่งทำไมมันเยอะอย่างงี้ โอเคแล้วก็ ทับ คิว เอส อี อีกทีหนึ่ง ปึ๊บโอเคแล้วกอนนี่ก็จะมาเกิดแถวนี้อ่ะ เยี่ยมไปเลย อ่า ระหว่างที่กอนนี่กำลังไปทางนั้นอยู่นะ คือผมก็จะ อ่าผมจะสร้างอารยธรรมอะไรไว้ตรงนี้นิดนึง กันนี่เป็นคนที่หลงเชื่อง่ายมาก ฉะนั้น อ่า อ่ากล่องกับดักหนึ่งกล่องเท่านั้น ชึบ ผมไม่รู้นะว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าแล้วกอนนี่จะเห็นหรือเปล่าเนี่ย คงไม่เห็นหรอกมั้ง ฮึบโอเค แล้วก็ อ่าบล็อกยาบล็อกยาบล็อกยาป๊อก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 โอ้ยไม่ใช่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 บล็อกนั้น จะมืดแล้วอ้าวตายแล้ว แล้วก็ใส่เพชรให้ก่อนนี่นิดนึง ให้รู้สึกดีใจกับความตายของตัวเองดีกว่า อ่ะให้ไปเลย เชิบเชิบ รางวัลของเกียรติยศ เอา ลืม ว่ากล่องจะระเบิด ลืมไปกล่องจะระเบิด ก่อนนี่นอนแล้วเดี๋ยวต้องทำให้ก่อนนี่เช้าเดี๋ยวก่อนนี่จะสงสัย อ่ะ ก่อนนี่ไปตั้งบ้านตรงไหนล่ะเนี่ย ฮ่ามีนิวแทนซอมบี้เกิดแล้วแถวบ้าน ของกอนนี่แล้วกอนนี่ กอนนี่ใช้ชีวิตอยู่ ตรงไหน อืมหาก่อนต้องหาก่อนว่ากอนนี่ใช้ชีวิตอยู่ตรงไหน แบบวางเตียงไว้ตรงไหนอะ อืมเออกอนนี่วางเตียงไว้ตรงไหนอะ เฮ้ย นึกว่ากอนนี่เอาเตียงไปด้วย กล่องเมื่อกี้ก็ระเบิดไปแล้ว อ่ะฝนเพชร ดูสิจะเห็นไหม นี่ฉัน ช่วยนายจู่นะหันกลับไปมอง หันกลับไป นั่นน่ะเห็นไหมนั่นเอ้ย เห็นไหมเนี่ย โยนเพชรให้ไม่เอา <laughs> ไม่เอาเพชรแล้ว อ่าแล้วก็ เออ เพราะอืมอะไรดีอะอะไร โอเคเห็นบอกว่าชอบมากใช่ไหม รางวัลของการเก็บเพชร ดูสิ เอ๊ะมาจากไหนสองตัว เอาขาวเกาะเพชรแล้ว อ่า เออโอเคตอนนี้คือกันนี่มีของทุกสิ่ง พร้อม สำหรับการเอาชีวิตรอดแล้ว ให้เลย ให้เลยไม่เป็นไร แต่เนี่ยมันมันไม่ทำอะไรถ้าเราไม่มองตาใช่ไหม อ่างั้นเอาเป็น ไอ้นี่เป็นไงเอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่เป็นไง โอเคปล่อยไปตรงนี้ก่อนก่อนนี้จะได้มาเกิดตรงนี้ ถ้าตายนะ ก่อนนี้ข้างหลัง เฮ้ย อะไรของนาย ก่อนนี้ แต่จริงๆแล้วผมผมรู้อย่างหนึ่งเกี่ยวกับกอนนี่เพราะกอนนี่เขาชอบเขาใช้ธนูเก่งมากอ่ะโยนธนูให้ ดูสิจะเห็นไหมนั่น โอ้อยู่นั่น อ้าว อ้าวตาย งั้นเดี๋ยวเก็บของให้กอนนี่ เก็บของให้ดีคนดี เดี๋ยวเก็บของให้เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปไว้ให้เออแล้วเราของหมด โอเคเดี๋ยวเก็บเอาไปไว้ที่จุดสปอนให้แล้วกัน ช่วยกันนี่ ช่วยกันนี่เขาเอาชีวิตรอดนิดนึง นะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะโหดร้าย อืมแล้วก็เหล็กด้วย เออเอาเหล็กไปให้นิดนึง อ่ะผมจะให้สิ่งที่กันนี่เขาน่าจะชอบแล้วนะ อย่างโทเทมเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะแล้วก็ให้ธนูไปด้วยเมื่อกี้คงมองไม่เห็น อ่ะนี่คือ เอากอนนี่หายไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กอนนี่หายไปไหนละ กอนนี่หายไปไหนเนี่ย เออกอนนี่ไม่เห็นอะไรอ๋ออ๋อโอเคโอเคกอนนี่หยิบไปแล้ว อืม แล้วก็ให้อะไรกอนนี่อีกดี อ๋อรู้แล้วให้อะไร ให้เวล อืมให้เวลกับกอนนี่นิดนึง อ่ะฮะ กอนนี่เขาปิดเขาชอบเล่นปิดเสียงฉะนั้นเขาไม่เห็น อ่ะให้ เอช พี แบบ มากมายมหาศาลเลยแล้วกัน อ่าแล้วก็ให้ตัวเพิ่ม เอช พี ด้วย ไอ้ไม่ใช่ตัวเพิ่ม เอช พี ตัวเพิ่มเวล อ่าคงจะต้อง อีกแล้ว เฮ้ยพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด K I L L at E ฮะ จบแล้ว ก่อนนี้เขาเก็บของมาเหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่ของมันจะหายไปด้วยลืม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  เขาขอโทษนะก่อนนี้อ่ะเอาไป เอาไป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  เอาไปเอาไปเอาไป กันนี้จะรู้ไหมเนี่ยว่าเราโยนไม่รู้หรอกกันนี้เขา เขาเขาเขาเป็นอย่างนี้แหละ นะเขาเป็นคนที่ คนที่เป็นแบบเนี้ย เข้าใจไหม อ่ามีของแถมให้โอ้โห อืม ผมจะโยนของที่กันนี่เขาในกันนี่เขาไม่เคยได้ดูสิจะตกใจแค่ไหน อ่า <coughs> โยนบล็อกไว้ ก่อนนี้ก็อาจจะคิดไว้นี่ก็ได้นะผมลง mod เพิ่มอะไรเงี้ยให้มัน ให้มันมีของตกลงมาเพราะ add-on แบบนี้ก็มี เออมันต้อง add-on สิไม่ใช่ mod อ่า งั้นเดี๋ยวจะให้อะไรเขาดีดี ดูแลให้อะไรดี ให้ villager ละกัน ไอ้ ปะปะปายาปายาโอเคโอเคโอเครอดรอดรอด ก็นี่มองไม่เห็น นี่ มี <laughs> villager มาจากไหนไม่รู้ก่อนนี่ โอเคเดี๋ยว อืม เราจะแกล้งใช่ไหมงั้น เอาล่ะ นะต่อไปเป็นสิ่งที่กอนนี่กลัวที่สุด ให้บรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหมด โอ้กอนนี่ไม่เห็นกอนนี่ไม่เห็นกอนนี่ไม่เห็น ไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็นแล้วมั้ง ฮ่า กอนนี่อย่าลืมสิลูกกันไม่ได้แล้วมันไปเล็งที่เท้า อ่ะอ่ะช่วยนิดนึงอ่ะช่วยพาไปหา อ่าต้องเป็นอะไรที่เป็นภัยต่อวิลเลเจอร์ด้วย อ่า เอ้ยเอ้ยผมคิดอะไรดีๆออก อ่าถ้าโอเคโอเค อึ๊บเอาเอามันไม่ลองหนตายละ มันไม่ไม่ลองหนอ่ะ อึ๊บอืม เฮ้ย กันนี้เมื่อกี้หนามมาจากไหนอ่ะ ตอนนี้จะรอดไหม มาดูกัน อ๋อ วิลเลเจอร์ พวกนายไม่ช่วยกอนดีเลย อ่ะแถมให้ แถมให้ตัวหนึ่ง เฮ้ มันอ๋อมันปลาเวก อ่าผมให้ขวานลอยได้โอ้รู้แล้วเอาอะไรดีนี่แหละ คือตอนผมยังไม่มาครับนะผมชอบทำมากเลย ขวานลอยได้ Shadow ปีศาจควัน ทำตกไปในบ่อน้ำเลย เออ เฮ้ย เอาอ่ะ กันนี่นายจะต้อง นายจะต้อง พบเจอกับ อ่า <laughs> โอ้โห งั้น teleport มาแล้วกัน โอเคนั่นแหละให้เขาใส่เกราะ ให้เขาป้องกันไอ้จากไอ้ตัวควันเนี่ยแล้วก็ โอ้หลบแบบเทพหลบแบบตาย โอเคเขาคงมาหาตรงนี้ไม่ได้หรอกอ่ะเฮ้ย เอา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 หยิบของไม่ครบด้วย ไปตั้งบ้านที่อื่นเร็วเร็วตรงนี้มันอันตรายเกิน จริงๆตรงนี้ก็อันตรายนั่นแหละ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่อันตราย มันอาจจะทำให้เกิดไฟป่า หนีไปหนีไปตรงนู้นดิหนีไปตรงป่านู่น ตรงไหนก็ได้ งั้นผมจะพากันนี่ไปที่ปลอดภัยก่อน ซึ่งตรงนั้นมันคงจะไม่มีอะไร เอาตาย โอเคเอาสักตรงนี้แล้วกัน อ่าแล้วก็อ่า ที พี มา อ่า teleport มาก่อนนี่มาฟึบลงไป นั่นแหละแล้วก็โอ้ ก่อนนี่เห็นไหมนั่น อย่าบอกนะเห็น ไม่เห็นแหละนะ ปึ๊บ <laughs> อ่าแล้วก็วางของเทพไว้ข้างบน วางอุปกรณ์เทพไว้ข้างบน ไว้ข้างบนหัวก่อนนี่ นะครับบอกว่าก่อนนี้จะยังไม่ถูก คือผมให้ เกาะ Netherite เลยเอาปะล่ะ อ่ะก่อนนี้เอาไป อ่ะเอาธนูไปด้วยเอาลูกศรแบบโอโรดอ่ะ ลูกศรที่โหดมาก อ่ะแล้วก็เอาโล่ไปด้วย อ่า โอ้โอ้โอ้ นี่แล้วก็อันนี้อืมแล้วก็อันนี้ แล้วก็อะไรแอปเปิลทองอ่ะอันชาร์จอ่ะ คือผมให้ของแบบ โอ พี สุดๆแล้วนะ ถ้าครั้งนี้แพ้ก็ไม่รู้จะว่าไงละ นะแต่ว่าครั้งนี้เขาต้องเจอกับ อภิมหา อภิมหาดง monster เลยล่ะ นะวันสิ่งที่เขาต้องเจอในครั้งนี้ ไม่สิ่งที่เขาเจอในครั้งนี้ เป็น มันเป็นควันล่องหน โอเค หวังว่ามันจะช่วย อ่ะคงจะช่วยได้บ้าง ออกตายแล้ว ฟึบ ค่ะ ควันพิศวง ก่อให้เกิด นิวแทนอีกมากมาย อ้าว นิวแทนเกิดไม่ทันหรือ เฮ้ยผมมีความคิดดีๆ ที่ผมจะเสก barrier เออน่าสนใจเหมือนกันถ้าเสก barrier ออกมาแล้วเราเอามาล้อมกันนี่ไว้อะ เออ น่าจะดีนะ อ่าทับ G I V E ใครไม่รู้ว่าพิมพ์คำสั่งไงก็สามารถดูผมได้นะ นี่ give at p อ่ะแล้วก็อืม อะไรนะ barrier ใช่ไหม B A R R I E R barrier ปึ๊บนี่ผมก็จะได้ barrier หนึ่งอัน โอเคแล้วก็หาตัวของก่อนนี้เอาจริงไม่ต้องหาตัวหรอก ปึ๊บประมาณนี้ ล้อม โอเค นี่เออเออไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้อ่าเอาสัก นุโอเคเอาสักยังไงดีประมาณนี้ เออ คือตอนนี้เขาไม่เห็น barrier นะครับคือผมตั้งไว้ให้ไม่เห็น นะครับเป็น add-on หนึ่งสามารถไปหาดูได้ นะครับผมซึ่งผมก็ลืมชื่อไปแล้วอะ ผมจะให้เขาเห็นในนี้ อ่ะจะ spawn ไว้ตรงนี้ อ่าคือผมจะให้ในนี้มีแบบอุปกรณ์แบบอย่างพร้อม อยู่แล้วกัน ไม่มีใครรู้ว่ามีว่ามี barrier อยู่ ตอนนี้เขาอาจจะเห็นแล้วอยากเข้าไปหยิบแต่ว่า อืม ที่รู้ๆเข้าไปหยิบไม่ได้ โยนไปหมด ของอะไรดีๆนี่ นี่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  ให้ ให้แบบ ให้ไปให้แบบให้ทุกสิ่งที่ให้ได้ เอานี่ด้วย เอาก่อนนี้อยู่ที่ไหน อ่างั้น ที พี มาปุ๊บ อืม อ่ะการนี้ก็จะเข้าไป อ้าวเข้าไม่ได้ โอ้โหซอมบี้มาจากไหน โอ้ เอา เอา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  เอาตายแล้วตายแล้ว หนีไปเลยก่อนนี้ปุ๊บ อ้าว วันนี้รู้สึกว่าตอนนี้ตอนนี้กำลังจะงงกำลังงงอยู่ ว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ สามล้าน ไอ คิว ถ้างั้นก็จงติดอยู่ในนั้นตลอดกาลเถิด นะ จงติดอยู่ในนั้นตลอดกาล ต้องติดอยู่ในนั้นจะต้องติดอยู่ในนั้นตลอดกาล <laughs> ปิดด้วย bedrock ไปเลย เซต อ่าคือผมเป็นมุมมองไม่ได้ผมกลัวกันนี่จะรู้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมตอนนี้กันนี่ก็ <laughs> คงสบายในหลุมที่มี bedrock ปิดอยู่ละ บ๊ายบายนะครับ เออแต่ก่อนจะไปนะครับคือผมอยากรู้อะครับว่าทุกๆคนนะครับยังจะดูเล่น Survival ของผมอยู่หรือเปล่าครับถ้าไม่ดูคือผมก็จะไปทำคลิปที่ ท่านผู้ชมอยากจะดูอะครับคือแบบให้คอมเมนต์มาครับว่าอยากดูคลิปแบบไหนของผมนะครับบ๊ายบาย